รำคาญเบื่อนะคะเนาะนะคะเดินออกมาเดินเที่ยวกันนะคะทุกคน อยากจะหนีให้พ้นไอ้ ที่กันนี้ไม่พ้น ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะก็หาดูของนะคะเนาะนะคะเดินเที่ยวเล่นๆค่ะพามาเดินเปิดหูเปิดตาค่ะเพื่อนๆทุกคนเดินเที่ยวกัน เนาะ พามาเดินเที่ยวรำคาญเบื่อนะคะเนาะนะคะเดินออกมาเดินเที่ยวกันนะคะทุกคน อยากจะหนีให้พ้นไอ้ ที่กันนี้ไม่พ้น เยอะค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์อ๋อคนเยอะมากค่ะทุกคน พามาเดินเที่ยว เดินเที่ยวเพื่อนได้ดูกันนะคะเนาะนะคะเองก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ
เออเออมันเยอะ
ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะเพื่อนได้ดูกันนะคะเนาะนะคะเองก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ
เออเออมันเยอะ
เดินเที่ยวกัน พามาเดินตลาดกันเที่ยวตลาดกันจ้า หาดูของนะคะเนาะนะคะเดินเที่ยวเล่นๆค่ะพามาเดินเปิดหูเปิดตาค่ะเพื่อนๆทุกคนเดินเที่ยวกัน เนาะ พามาเดินเที่ยวเที่ยวตลาดกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะตลาดนะคะเนาะมาอีกแล้วค่ะตลาดนะคะเนาะช่วงเช้าจะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะพามาเดินเที่ยวคนเยอะแยะมากชมไปเรื่อยชมไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ค่ะเนาะ
ป้ายมีป้ายอยู่ค่ะ มีราคาติด
พามาเดินเที่ยวกันจ้ะ เปิดหูเปิดตานะคะเนาะเพื่อนๆอยู่ในบ้านก็เที่ยวตลาดกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะตลาดนะคะเนาะมาอีกแล้วค่ะตลาดนะคะเนาะช่วงเช้าจะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะพามาเดินเที่ยวคนเยอะแยะมากรำคาญเบื่อนะคะเนาะนะคะเดินออกมาเดินเที่ยวกันนะคะทุกคน อยากจะหนีให้พ้นไอ้ ที่กันนี้ไม่พ้น
ตอนนั้นแปดสิบ อะไร ไอ้สระว่ายน้ำไง
พามาเดินตลาดกันเที่ยวตลาดกันจ้า เยอะค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์อ๋อคนเยอะมากค่ะทุกคน
ก็จะยก
ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ ช่วงเช้าก็คนมาเดินเยอะค่ะเพื่อนๆทุกคน เที่ยวตลาดกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะตลาดค่ะเนาะมาอีกแล้วค่ะตลาดนะคะเนาะช่วงเช้าจะเพื่อนๆทุกคนค่ะเนาะพามาเดินเที่ยวคนเยอะแยะมาก ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ เลาะเลาะตลาด เช้านะคะเนาะนะคะของวัน อาทิตย์นะคะเนาะคุณ
มาเป็นอะไร
ค่ะ ลุงแดงก็เอ่อไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อคุณคนลุงแดงก็เก็บภาพบรรยากาศให้เลาะเลาะเลาะตลาด เช้านะคะเนาะนะคะของวัน อาทิตย์นะคะเนาะคุณคน พามาเดินเที่ยว เดินเที่ยวชมไปเรื่อยชมไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ค่ะเนาะ
ป้ายมีป้ายอยู่ค่ะ มีราคาติดอยู่
ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ
อะไรนะครับ
ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ พามาเดินเที่ยวกันจ้ะ เปิดหูเปิดตานะคะเนาะเพื่อนๆอยู่ในบ้านก็เที่ยวตลาดกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะตลาดค่ะเนาะมาอีกแล้วค่ะตลาดนะคะเนาะช่วงเช้าจะเพื่อนๆทุกคนค่ะเนาะพามาเดินเที่ยวคนเยอะแยะมาก
ไหน
ของขายเยอะแยะมากมายเลย
สระว่ายน้ำไง
ตลาดวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ
ปลุกเสกที่เรา
มันเป็นวันอาทิตย์ พามาเดินเที่ยว เดินเที่ยวเพื่อนได้ดูกันนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ
เออเออมันเยอะ
อืม พามาเดินตลาดกันเที่ยวตลาดกันจ้า เลาะเลาะตลาด เช้านะคะเนาะนะคะของวัน อาทิตย์นะคะเนาะคุณ
ที่เอาไปพันสอง
เพื่อนได้ดูกันนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวก็ขอตัวลงคลิปกันเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ
เออเออมันเย็บ
ก็หาดูของนะคะเนาะนะคะเดินเที่ยวเล่นๆค่ะพามาเดินเปิดหูเปิดตาค่ะเพื่อนๆทุกคนเดินเที่ยวกัน เนาะ พามาเดินเที่ยว เยอะค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนเยอะมากค่ะ ก็หาดูของนะคะเนาะนะคะเดินเที่ยวเล่นๆค่ะพามาเดินเปิดหูเปิดตาค่ะเพื่อนๆทุกคนเดินเที่ยวกัน เนาะ พามาเดินเที่ยว
ไหนเอามาไหม เยอะมากมันเป็นอะไร
ชมไปเรื่อยชมไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน เนาะ
ป้ายมีป้ายอยู่ค่ะ มีราคาติด
พามาเดินตลาดกันเที่ยวตลาดกันจ้า เลาะเลาะตลาด เช้านะคะเนาะนะคะของวัน อาทิตย์นะคะเนาะคุณ
ที่เอาไปพันสอง
เที่ยวตลาดกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะตลาดนะคะเนาะมาอีกแล้วค่ะตลาดนะคะเนาะช่วงเช้าจะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะพามาเดินเที่ยวคนเยอะแยะมากตลาดวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ
ปลุกเสกนี่เรา
มันเป็นวันอาทิตย์ รำคาญเบื่อนะคะเนาะนะคะเดินออกมาเดินเที่ยวกันนะคะทุกคน วิชาจะนี้ให้พ้นไอ้ที่กันนี้ไม่พ้น ของขายเยอะแยะ มาเลยค่ะคุณคนทุกคนค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะตอนนี้ ตลาดเช้านะคะเนาะ รำคาญเบื่อนะคะเนาะนะคะเดินออกมาเดินเที่ยวกันนะคะทุกคน วิชาจะนี้ให้พ้นไอ้ที่กันนี้ไม่พ้น พามาเดินเที่ยว เดินเที่ยว ของขายเยอะแยะ ช่วงเช้าก็คนมาเดินเยอะค่ะเพื่อนๆทุกคน ตลาดวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ
ปลุกเสกนี่เรา
มันเป็นวันอาทิตย์
ตัวนี้สภาพสวยนะ สี่สิบบาทพี่
เดินเที่ยวกัน ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะชมไปเรื่อยๆชมไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ค่ะเนาะ
ป้ายมีป้ายอยู่ค่ะ มีราคาติดอยู่
อืม